สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะ ก่อนที่จะพาน้องบุญเติมกับน้องบุญตานะคะ ไปรับวัคซีน แม่น้อยก็เอาเด็กๆมาเล่นนะคะ ก่อนอื่นแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณคุณพี่พัสวีนะคะ แล้วก็ แม่ส้มแล้วก็อีกทุกๆท่านนะคะที่ ช่วยเหลืออให้น้องได้ไปรับวัคซีนนะคะ ไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะน้อยแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะร่ำรวยร่ำรวยค่ะ แล้วก็แม่น้อยก็ได้ซื้ออาหารนะคะ มาให้กับเด็กๆน้องบุญเติมกับบุญตาด้วยนะคะ คุณพี่พัสวีให้แม่น้อยซื้อมาให้น้องนะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งนะคะ ค่ะ เด็กๆก็เล่นกันก่อนนะคะ แม่แม่น้อยให้รีแลกซ์ก่อนถึงจะพาเดินทางไปรับวัคซีนนะคะ ค่ะแม่น้อยก็ได้เติมน้ำมันไปด้วยนะคะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกทุกท่านทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ช่วยเหลือ แม่น้อยมาแล้วก็เมตตาเด็กๆที่บ้านสามบุญค่ะ ค่ะอ่านี่นะคะน้องบุญเติมก็กินอาหารเก่งมากเลยนะคะ น้องบุญเติมค่ะ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ แล้วแม่น้อยก็พาน้องไปรับวัคซีนแล้วก็หยอดเห็บหมัดแล้วก็ได้ถ่ายพยาธิด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะก็มาถึงที่คลินิกสัตว์แล้วนะคะ น้องก็ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งกิโลนะคะหนึ่งกิโลหนึ่งขีดแล้วก็มีหนึ่งกิโลนะคะ เนี่ยค่ะก็ไม่งอแงเลยค่ะคุณหมอว่าน้องเก่งมากนะคะ ไม่ร้องเลยนะตื่นตาตื่นใจนะคะ ขับรถไปก็นิ่งมากนะคะไม่ไม่ไม่หยอกไม่ล้อกันเลยค่ะเงียบอย่างกับไม่มีน้องแมวในรถเลยนะคะ เนี่ยค่ะพอกลับมาถึงบ้านแม่น้อยก็ให้น้องกินอาหารแล้วก็พักผ่อนแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ หยอดเห็บหมัดนะคะนี่หยอดเห็บหมัดค่ะ ทีนี้ ถ้าน้องได้มา รับวัคซีนแล้วพรุ่งนี้แม่น้อยก็จะเอาน้องเข้าไปในกรงใหญ่อยู่กับพี่ๆนะคะ ก็จะได้มีพี่มี พี่ๆเล่นเป็นเพื่อนแล้วนะคะ น้องก็จะไม่เหงา
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ